มาเก็บบัดนี้ อลังการเห็ดจ้ะพี่น้อง บอด มาเบิ่ง มาเบิ่ง เต็มขอนเลย พี่น้อง เดี๋ยวยายกรสิเก็บเองเลย สิถ่ายเองเก็บเองนะ เพราะว่าเอิ้นมันอยู่ไกลกันจ้ะ เพิ่นเอารถไปจอดไว้ ยายกรก็แวะมาเบิ่ง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พ้อกันวันที่ 5 จ้ะพี่น้อง ธันวาคม 68 เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็มาตามหาเห็ดบดเห็ดขอนคือเก่าจ้ะพี่น้อง
พิกัดกับวัดภูพระลานสูงคือเก่า
แม่น เขตอันบ้านพระลานเนาะ
เลาะมาเรื่อยๆ มาฮอด
แถวเขตบ้านพระลาน
ครับ
แม่นจ้ะ สิโชคสิหมานก็จั่งมา
ลุ้นนำกันเนาะ
แม่น ปะ
ว่าสิโชคสิหมานปานใดมื้อนี้ ปะ
แหม ย่างหาทีเดียว คุณน่ะ เป็นเห็ดหลังเขียวพี่น้องเอ้ย มันเห็ดแก่ตัวนี้ อู้ย ปลายขาวก็มี อ่อนก็มีจ้ะ นี่ เบิ่งพี่น้อง ป๊าด คุณ เบิ่ง โอ้ย โอ้ย เป็นเห็ดหลังเขียวจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดกำผึก ปลายขาวก็มีอยู่บ่หลาย ส่วนมากก็เป็นกำผึกจ้ะ ตัวนี้ปลายขาว นี่ โอ้ย คุณ งามแฮง พี่น้อง เดี๋ยวยายกรสิเก็บเองเลย สิถ่ายเองเก็บเองนะ เพราะว่าเอิ้นมันอยู่ไกลกันจ้ะ เพิ่นเอารถไปจอดไว้ ยายกรก็แวะมาเบิ่ง สิเก็บเองเลยเนาะจ้ะ เก็บง่ายอยู่พี่น้อง เพิ่นคือสิบ่ได้ยิน ขี่รถไปถ่าลูก ขี่รถไปกับลูก ไปถ่าอยู่พุ้น เก็บเองเลยพี่น้องเอ้ย เป็นหลังเขียวจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดกำผึก กำผึกก็เอาจ้ะ กำผึกก็กินได้คือกันจ้ะพี่น้อง ไปสุก อุ้ย งามแฮง งามอีหลีนี่ เห็ดเป็นแก่ ส่วนนี้เห็ดแก่ เห็ดออกก่อน ส่วนนั้น มาแถวบ้านพระลานจ้ะพี่น้อง เห็ดแก่ละตัวนี้ ตัวนี้มีอ่อน มีปลายขาว ปลายขาวบ่หลายดอก ซุปหนึ่งมีดอก ก่อนครับ เรื่องกระตาที่ละพี่น้อง ก้อนเดียวนี่ เอิ้นลูกมาเป็นมือกล้องเด้อ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ยินเนาะ อยู่ไกลกัน ยายกรลงย่างเลาะเบิ่งขอนเห็ดนะ ปลายขาว ตัวนี้เห็ดอ่อนบัดนี้ ขอนนี้เคยเก็บประจำจ้ะ ยามมันออกหลายก็สิออกนำหมู่เลย ปลายขาว ดอกท่อบานเลยพี่น้อง <laughs> พุ้นนะ เบิ่งเครื่องบักใหญ่เลย หวานจังเห็ดอ่อน โอ้ย ดอกนี่ พุ้น เต็มตาเลยพี่น้อง ขอนเดียว เห็ดกำพึกกับซุปแซ่บคือกันจ้ะ เพราะว่าเห็ดมันบ่ได้แห้งคาขอนนะ เต็มกระตาเลยพี่น้อง ของเดียวเต็มกระตาอีกเลยจ้ะพี่น้อง อีกขอนหนึ่ง แต่ว่าเป็นเห็ดรังเขียวอีกอะ แต่เห็ดแก่ โซนนี้มีแต่เห็ดแก่จ้ะพี่น้อง มันบ่มีเห็ดอ่อนเลย แต่เห็ดซุป เห็ดซุปก็สิเก็บเอานะจ๊ะ รังเขียว มันออกก่อน ส่วนนี้มันออกก่อนทั้งพุ่น แต่ว่าก็เก็บเอาคือเก่าจ้ะ มันไปไว้จะสุก ล้างเคี้ยวอีกเลย กำพึก ตัวนี้อ่อนอยู่ตัวนี้ พอ เห็ดแก่อีกแล้วพี่น้อง ตัวนี้ปลายขาว เห็ดกำพึก
เนี่ยไปอีกทางไหน หันหน้ามาทาง
เห็ดเป็นตาละ เห็ดกำพึก เอาโซ่นี่ เห็ดออกก่อนทั้งผุนมาจักคือ จังว่ามันแก่ เด้อดอก เด้อดอกหนาๆ นี่ละเห็ดอัน เห็ดกำพึกเขิน สุก น้ำเขียว แต่ละส่วนก็บ่คือกันเนาะ บางส่วนก็ออกจนแก่ละ เป็นจานดอกข้างใน ตัวนี้ก็ล่างเขียวคือกัน มันเป็นอะไร ตาย คักแท้
เห็ดอีหยังคือใหญ่แท้
โอ้ย สุบอีบเลย เห็ดปลายขาว
โอ้ เต็ม
ตัวนี้เห็ดอ่อนตัวนี้ โอ้ย เดี๋ยวยังสีกระพานอยู่เนาะ
เต็มกระตา
มาเบิ่งเนี่ยพี่น้อง มาเบิ่งขอนนี่คือออกคักออกแน่แท้พี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ย เตมาบ่ทันเนาะ
มันหลายหม่องเนาะ
มันหลายหม่องที่ได้มาบ่ทันเด้อพี่น้อง เป็นหลังเป็นกำพึก ปลายขาวก็ส่วนน้อยเนาะ ตั้งผิงปลายขาวอยู่บ่หลายเด้อพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งความอลังการ อลังการเห็ดจ้ะพี่น้อง บอด มาเบิ่ง มาเบิ่ง เต็มขอนเลย โอ้ย
ขอนเดียวเป็นสอบแท้
ขอนเดียวเป็นสอบจ้ะพี่น้อง พุ้น
อู้ คือออกคักออกแน่แท้
อู้ย หลังเขียวก็เอาแล้วเนาะ
เอา
พุ้น อู้ย สุดขอนปัดเลยพี่น้อง พุ้น พุ้น
ฮะ เฮ้
พี่ มาเบิ่งพี่น้อง พุ้น พุ้น ดูดิล่ะ สุดเงาเลยเห็ดนั่น ห้องบ่ได้มา พุ้น สุดขอนปัดเลยพี่น้อง เบิ่งเด้อ ยายก่อนสิหันไปทางอีกก่อน เบิ่งพี่น้อง พุ้น พุ้น มาบ่ทันยังว่าพุ้นน่ะ อุ้ย ปลายขาวก็มีอยู่นาง
มีอยู่
ปลายขาวก็มี หลังเขียวก็มี จะสะสมกันไป
มามื้อวานนี่งามๆ เลย
เอาวานนี่สุดยอดเลยเด้นี่
โอ้ย แต่ว่าบ่ทันได้เป็นอันกระด้างเด้ งามๆ เลยจ้ะ
ของเครือพุ่นพุ่นน้ำงานน้ำมือก็ออกไปเบิดเลยพี่น้องพุ่น
ออกเบิดจ้ะ
พุ่น คือก่อนมันออกงานเดียวนี่อยู่นี่เออ
บ่
ก็ปลายมันพุ่น
เนาะ
มันตีละพุ่น
แสดงว่าเขาบ่หูว่านี่เขาคือบ่มาเอา
เขาบ่หูเขาบ่หู
แม่มาเขาบ่
เบิ่นสิตาให้พี่น้องมึงอีกก่อน
อ้าว เออออกอยู่เอากระสอบมาใส่
พุ่นพี่น้องมึงตีละพุ่นความอลังการ ออกมาเก็บบัดนี้ กระตานี่บ่แม่นน้อยเด้อกระตา <laughs> ตาบักใหญ่เด้อนี่
โอ้เอากระตาใหญ่มาตัวนี้
อืม อืม ยางเขียวก็เอาแล้ว
แม่เคยพอแม่เคยพอ
พ่อก็รู้
หลายกว่านี้บ่บัดนี้
เคยพ่อคือกันนั่นล่ะ
หรือว่าตัวนี้หลายสุด
เคยพ่อคือกันน่ะเนาะ
ตั้งแต่เก็บมา
เอามาไปเลยนำกันเลยหม้อนี่
เดี๋ยวแต่
เก็บเอาเด้อสูงๆ เก็บบ่ได้เด้อ
เออ
เก็บบ่ได้เลย
ออกเทื่อแรกน่าจะในตัวนี้เนาะ
แม่นออกที่แหละ
บ่ทันมีตุ่มคนเก็บอยู่ ขอนแค้นหินบ่แม่
แม่น ออกดีกว่าหมู่ ก้อนเดียวนี่เป็นสอบแล้วนี่ เนาะอันใส่กระสอบเป็นสอบที่ละพี่น้องเลย
แม่นจ้ะ
แต่ก่อนเอากระตาใหญ่มา บ่ได้เอากระสอบมา
มันใส่กระสอบมันดอกมันสวยจ้ะก็เลยบ่ได้เอามาเนาะ
อืม ก็บ่ฮู้ว่ามันสิแก่เนาะ
จ้ะ
ทั้งผลก็ยังมีอ่อนอยู่ มาทางพี่ก็แก่เบิดไปโอ้ย
โอ้เนาะเสียดายเนาะ
อืม มันพี่ละโอ้ย
เอาบ่ทันคือว่าล่ะเนาะ
เฮ็ดรังเกียวสุบเสียบกันเด้อพี่น้องเอ้ย มันมีหลายโซนหลายหม่องนะ แต่ละมื้อเฮาก็ ไปโซนหนึ่งโซนนี้ก็มารุ่นแน่เพราะว่ามันอยู่ไกล แถวบ้านพระลาน
สูงแห้งบ่กล้าเอาไว้ย่านมันหัก อ่อนลูก
ปีที่แล้วออกบ่นี่แม่
บ่ มันมี
ออกหลายแท้ซั่นตัวนี้
แสดงว่าเห็ดขอนนี่จะออกดีนะ
ออกดีแท้
เนาะ จังไปดึงเอาเนาะออกเนาะกลับมา
ถ้าได้ดอกอ่อนคือสิ คักเว้ย
คากแล้วออกดอกนี่ ออกหนาแห้งเฮ้ย
อุ้ยอ่อนนี่ปักอยู่
มื้อนี้ได้เฮ็ดซุปเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย น้ำก่อนนี่พอดีเนาะ โอ้ เมื่อวานนี่ก็สิได้ปลายขาวอยู่
เมื่อก่อนก็บ่ได้คือเก่าล่ะแม่ เฮาก็หาทางพุ่น
เออ แม่นอยู่ ทางพุ่นก็มีเนาะ
แม่นอยู่จ้ะ ทางพุ่น บ่แม่นว่าทางพุ่นบ่ได้เด้
ทางพุ่นก็ได้อลังการคือกัน
เก็บยากบ่แม่
ยากอยู่
มันเป็นขอนลับแน่
โอ้ยพี่
ตัวนี้ที่ออกก่อน
เก็บซอยกันดิล่ะ
มันเก็บผู้ละข้างนี่พอ เพราะว่า
มันบ่แล้วง่าย
ขอนมัน เพราะว่าขอน
ขอนไม้มันหยาบ
มันหยาบ มีสองทางนี่พอ เอาเก็บทางพี่ แม่เก็บทางพี่
มันหลายแฮง
ขอนกินพลังบ่ออกเนาะ
แถวนี้ปลายขาวบาดนี้ ขาวแน่ เขียวแน่
เทื่อหน้าออกมาจอบเลยบาด ถ้าออกหลายปาน
ยังซุ่มอยู่นี่ มันนี่แห้งอยู่ก่อน ไม่แห้งแต่ทางหน้ามันซื่อๆเด้
เก็บทางพี่พอ
บิดเอา
ถ้าอยู่ดอกอันมันคมลงได้ บ่ย่านมันแตก
นี่ตัวนี้คือจังไข่แหน่อยู่ นี่เจ้านี่
นี่ปลายขาวบาน มันที่เดี๋ยวพี่น้องมันหยาบ
ทางพอที่มันออกก่อนทางพอ
ออกก่อน
ดอกนะ ไข่ดอกมันคมลงได้ เห็ดรังเขียว มันหยาบมันมุน ที่เดี๋ยวพี่น้องมันหยาบ แต่ว่าก็สิดึงเอานี่ล่ะ มันยังสิออกดีเนี่ยนี่ค่ะ อันนี้ปลายขาว ปลายขาวสุกแซ่บ เดี๋ยวเด้อ เอาของมันก่อน เก็บจนเมื่อยแล้ว
ถ้านี่ถ้ามันออกก่อนก็ดี
ออกก่อนอีหลีทางนั้น
หยาบแท้
ขอนไม้มันหยาบ
ปีนี้ถือว่าออกหลายอยู่เด้อจ้ะเห็ดบด ถือว่ามาเอาบ่ทันซื่อๆ
มันออกอีกงวดนึงนี่ออกอีกได้นี่มันพอขอนยังสุกอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ มาเอาแต่ขอนนี้ก็คุ้มแล้วเด้ถ้ามันออกหลาย
เนาะ
มาแล้วมันบ่แม่นแต่ขอนเดียวที่เราบัด นั่น
คนเขาก็ บ่รู้ซ้ำนั่น
มันตกเด็ก
นี่อัน
ขอนไผขอนมันคือว่าล่ะ เขาเจ้าก็ ไปของเพิ่นเนาะ ของเขาเจ้า เห็นเขาเอามาเป็น เต็มตาใหญ่เลย
พอเก็บเอามาตัดคาง เก็บคนละขางเอาเบิ่ง
เก็บจนเมื่อยแล้วพี่น้อง
ยังบ่ทันแล้วอยู่
นี่มีในปลายก็มีอีกเด้อจ้ะ
มันเบิดเดี๋ยวนี้ มันยังอยู่ ออกสุดขอนเลยเนาะ ออกดีแฮง <laughs> จนเก็บเอว ซุปแซ่บคือกันจ้ะพี่น้องเฮ็ดปลายขาโอ้เฮ็ดอันหลังถึงออก ตัวนี้แม่งจริงดึงออกก่อน
อันสอน อันสอนความว่าออกลาย
สองดอก
ขอดอกอ่อนไหมเนาะ เต็มตาเลยดอกอ่อนมันนี่เนาะ
สิปลายขาวกระเทินเนาะ
เป็นหลังเขียวตีเป็นหลังเขียวจ้ะ
ดอกหยาบแน่ เฮ็ดค้อนใหม่ เปียกมันติดออกมานำ หยาบแฮะ อ่ะให้พ่อใหญ่ก่อนเก็บใส่ เอาไปเก็บข้างบน
ดึงออกนั่นเลยพ่อ ตัวเดียวนี่วะ อู้เนาะ
กระตาบักใหญ่เลยนี่
อู้
โอ้ย
อุ้ย อันนี้อีหยังนี่ ปวกบ่นี่
ปวก ปวกมันขึ้น
ไปทางพุ้นก็เก็บเลย เก็บเลย เก็บข้างเทิงแล้วมาเก็บทางล่าง ทางล่างคือจั่งคือๆ เลือกเอาตัวคือๆ ก่อนก็ได้
ข้างล่างบ่
ข้างล่างเขาก็ได้ ให้พ่อเก็บตัวนี้ อู้ ถ้าออกเต็มขอนนี่คือสิ
มันกำลังเขียวตัวนี้นะ นึกว่าเห็ดอ่อน
เนาะ
ก็ยังดอกมันอันนี้ แม่นว่ามันเห็ดอ่อน
เนี่ย บางหน้าก็นึกว่าเป็นปลายเขา
เอาตัวนั้นให้พ่อเรียกเอา
ไปทางใดบ่ เก็บอยู่ซิ
อุ้ย ยัง 12 กะตา กะตาบ่แม่นกะตาน้อยนี่ มันกระบุงคักเลยพี่น้อง
สมเอามาตาใหญ่อยู่จ้ะ
มันงางแล้วเงือออกเบิด งวดมันหันยายกรก็ได้เก็บเด้ งวดมันหันนี่งวดที่ 3 มาก็ได้เก็บอยู่แถวนี้ บ่ทันมีตุ่มมีหยังได้มาพุ่นน่ะ นี่ได้ยังอัน ขึ้นไว้
บ่มีอ่อนดอก อ่อนพอดอก
เออ บ่มีดอกอ่อนเลย ว่านี่เด้ นี่เด้ นี่เด้ อ่อนตัวนี้ นี่ มีอ่อนอยู่พี่น้อง สองสามดอก โอ้ย ปลายขาว ปลายขาวกระเทือนหาแก
นี่กระบุงใหญ่เลย
อุ้ย หนักแฮงเลยนี่ เตรียมสอบยังว่าคอนนี่ สองกระตาป่ะ
ตัวตาใหญ่เติบจ้ะตัวนี้ ซื้อมาโดยเฉพาะเห็ดบดอย่างเดียวจ้ะ เห็ดเผิ้งใส่บ่ได้ มันหนักแฮง
มีสองตาอยู่หั่นแหละ เอามาตาเดียว
ตัวอันใส่เห็ดบดนั่นบ่
เออ เนี่ยว่ามีคนมาเลาะแล้วเนาะ เจ้าว่ามาเลาะล่ะ
เลาะอยู่ เขามีขอนของเขาเนาะ เขาก็เก็บของเขาเนาะ
นี่ค่ะกระดัง เก็บออกไง เอาเบิดบาน
ตาบักใหญ่หนึ่ง
พู้น
แม่นเห็ดบ่นั่น ดอกมันบาน
ใส่ บ่
บ่รูปเด็
สองตาพี่น้อง
สองตาใหญ่เติบจ้ะ
ใส่กระสอบก็เป็นสอบพู้นแหล้ว
ถึงอีดอกสอบหนึ่งถ้าบ่กดลง
ยัดลงหันเลย พี่น้อง สามกะตา สิเลือกเอาหลังเขียว ใส่ถุงใส่กระเป๋าไว้นะพี่น้อง เอาเห็ดปลายขาวใส่กะตา นี่ ถ้าเป็นปลายขาวก็สิเอาใส่กะตาไว้
ใส่ไว้
นี่ นี่ มันจะติดเป็นปลายขาวได้นี่เนาะ
เอาไป
ก็สิไปหาต่อจ้ะพี่น้องมานี่ หาต่อ มาพ้ออีกแล้วจ้ะ เป็นหลังเขียวเนาะ
จ้ะ
โอ้ยพี่น้อง มีแต่งามๆเลยจ้ะ เป็นไม้กินหลอน โอ้ย ทางนี้โซนนี้ โซนบ้านพระลานนี่ เห็ดเกเบิดเด้อเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นหลังเขียวเบิดล่ะ แต่ว่าโซนไปเมื่อวานนี่ โซนแถวอันไก่ภูพระลาน ยังอ่อน
แถวภูพระลานสูงยังอ่อนอยู่จ้ะ แต่ว่าแถว
ตัวนี้เป็นปลายขาว ปลายขาว
ยังสุบแซ่บ อุ๊ย ดอกใหญ่เลยจ้ะ
อุ้ย ปลายขาวเนาะ
เอาใส่ห่อเสื้อก่อนนะจ้ะ รถอยู่ไกลๆ เอาไปใส่อันนี้กะตา
ตู้ก็หาเห็ดดินนะจ๊ะพี่น้อง แม่หาเห็ดบด จะเป็น
ขอนแก่นหล่อน
ที่ล่ะ
ขอนแก่นหล่อนมัน
พู้นน่ะ
ดอกงาม
ซุปอีบนี่สองข้างดอกนี่ เต็มห่อเสื้อเลยพี่น้องพู้นน่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปใส่กะตาก่อน เอาพากันโง่เมือหารถกลับบ้านเนาะพี่น้อง สิ 2 โมงละ เมื่อนี้ออกจากป่าอยู่ ขี่รถอีก 2 ชั่วโมง มื้อละ 4 โมงมื้อละยังสิฮอดบ้าน ลงคลิปกับค่ำแน่จ้ะ 4 โมงแลงพุ้นน่ะ สิฮอดเฮือน ขี่ เออ มื้อนี้ก็นะมาสวยเติบ สิ 6 โมงเช้าแล้วจังได๋มา มันเมื่อยเนาะพี่น้อง ย่างซุมื้อไรก็เมื่อย เพลียน่ะนะ ก็เลยตื่นสวยนี่ เห็ดกะหมานอยู่ดอก แต่ขอนบินอยู่ อาหารเป็นเห็ดอันหลังเขียว มาพี่น้อง มาถึงยอดใหญ่ยอดหมานจ้ะ
หมานคือเก่า
หมานคือเก่าจ้ะ บ่แม่นแต่อยู่ในนี่เด้อพี่น้อง
อยู่ในกระเป๋าอีกเนาะ
อยู่ในกระเป๋านั่น
สองถุง
สามสี่ถุง ในเบาะรถแน่ สี่ถุงจ้ะ
สี่ถุงทั้งเบิด
มีกระเป๋าสี่ถุง
สองตาเนาะ
แม่น กะเฮ็ดแบบกันนี่ล่ะพี่น้อง เอาใส่ไว้กะเห็ดนาแลของไอ้นางคนเก็บนะพี่น้องนี่ แม่เก็บเห็ดนาแล เห็ดกอก็ได้แกงหนึ่งของลูกเก็บ เอา เฮาก็สิลาพี่ลาน้องเลยเนาะ
แม่น
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้ามาพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง มื้ออื่นยายกรก็สิไปเลาะเบิ่งเห็ดบดอีกมื้อหนึ่งเนาะ
แม่น
คันบ่มีเฮาจั่งสิไปหากินแนวใหม่เนาะ
หาปลาแหน่ หา จักสิหาปลาหาอันเห็ดแหน่ล่ะเนาะ
แม่น
เห็ดหน้าแลหน้าหยังหน้าคือจั่งพอได้เก็บอยู่
ดอกตุ่มดอกหน่อยก็ยังมีอยู่เนาะ พาลูกเก็บเนาะ
แม่น
ก็ถือ
เอา มื้อนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่เขามารับชม ก็สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า